สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เรามีเรื่องที่เอ่อค่อนข้างจะสะเทือนใจนิดหนึ่งนะคะ จากโลกคริปโตมาคุยกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นเรื่องที่แบบว่าเผยด้านมืดที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้คือคดีฆาตกรรม Roman Novak นะครับ เป็นนักลงทุนคริปโตชาวรัสเซีย คือเหตุการณ์เนี้ยมันเอ่อมันมากกว่าแค่ข่าวอาชญากรรมทั่วไปนะแต่มันสะท้อนปัญหาแล้วก็ความเสี่ยงที่แบบมันซ่อนอยู่ในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยแหละครับ
อือหือ
ดูเหมือนจะไม่มีพรมแดนนะ แต่กลับมาเชื่อมโยงกับความรุนแรงในโลกจริง ๆ ได้แบบน่าตกใจเลย
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานที่สรุปเหตุการณ์ไว้นะคะ มาลองไล่เรียงกันดูดีกว่าค่ะ เรื่องนี้เกี่ยวกับ Roman Novak คนนี้เนี่ย ประวัติเขาก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีรายงานว่าเคยพัวพันกับคดีฉ้อโกงในรัสเซีย แล้วก็เอ่อเคยติดคุกด้วยปี สองพันยี่สิบ จากโปรเจกต์คริปโตนี่แหละค่ะ
อ๋อครับ คือหลังจากพ้นโทษมาเนี่ย เขาก็ย้ายไปเริ่มต้นใหม่ที่ดูไบเลย แล้วก็ไปเปิดโปรเจกต์ใหม่ ชื่อ Fintopio
Fintopio นะคะ
ครับ มีข่าวว่าระดมทุนไปได้เยอะมากหลายร้อยล้านดอลลาร์เลย แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดขึ้นตอนต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
เกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
คือเขากับภรรยาเนี่ยได้รับคำเชิญ บอกว่าให้ไปพบอ่านักลงทุนรายใหญ่คนหนึ่ง แถวแถวใกล้ชายแดนโอมานครับ
แล้วพอไปถึง ก็คือหายไปเลย
ใช่ครับ หายตัวไปเลย ติดต่อไม่ได้ ครอบครัวก็เป็นห่วงมาก ก็เลยไปแจ้งความ ทีนี้เรื่องมันก็เลยใหญ่โตขึ้น เป็นการสืบสวนร่วมกันระหว่างรัสเซียกับ ยู เอ อี เลยครับ
อือหือ
แล้วก็พบว่าเป็นคดีลักพาตัวเรียกค่าไถ่จริง
แล้วค่าไถ่ที่ว่านี่คืออะไรคะ เงินสดหรือว่า
ๆ จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือคนร้ายเนี่ยพยายามมาก ๆ ที่จะให้โนวัคปลดล็อกกระเป๋าคริปโต
อ๋อ เป้าหมายคือคริปโตโดยตรงเลย
ใช่ครับ บังคับให้ส่ง private key หรือรหัสลับส่วนตัวนะครับ ที่ใช้ควบคุมสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมด แล้วก็ยังพยายามให้ยืนยันการโอนสินทรัพย์จากบัญชีเก่าๆ ของเขาด้วย
เหมือนกับว่าต้องการเข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลทั้งหมดที่เขามีเลยนะคะ แล้วผลเป็นยังไงต่อคะ โนวัคยอมทำตามไหม
เอ่อดูเหมือนว่าจะไม่สำเร็จนะครับ อาจจะเพราะโนวัคไม่ยอมทำตาม หรือทำไม่ได้ หรือขัดขืนก็เป็นได้นะครับ ผลสุดท้ายมันก็เลยเอ่อลงเอยด้วยความรุนแรงนะครับ
ค่ะ
มีรายงานข่าวจากทางรัสเซียบอกว่าศพของทั้งสองคนถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมมาก มีการเอ่อต้องบอกว่ามีการแยกชิ้นส่วนศพ
โห
ครับ แล้วก็เอาไปทิ้งในตู้คอนเทนเนอร์ แถวแถวห้างในเมืองฮัตตะ เป็นเรื่องที่น่าสลดใจมากครับ
ฟังแล้วหดหู่มากเลยค่ะ แล้วทางตำรวจล่ะคะ ตามจับคนร้ายได้ไหม
การสืบสวนคืบหน้าไปเยอะครับ ตำรวจจับผู้ต้องสงสัยได้ เจ็ด คนแล้วนะ
เจ็ดคนเลยเหรอคะ
ครับ มีหลายสัญชาติเลยทั้งรัสเซีย คาซัคสถาน แล้วก็ชาติอื่น ๆ ด้วย ถูกตั้งข้อหาหนักเลยครับ ทั้งฆาตกรรม อาชญากรรมทางการเงิน แล้วก็ฟอกเงินด้วย แสดงว่าอาจจะเป็นเครือข่ายที่ซับซ้อนพอสมควร
เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริง ๆ นะคะ เพราะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนี้ มันต้องมีบทเรียนสำคัญซ่อนอยู่แน่ ๆ โดยเฉพาะในมุมของโลกคริปโต เราควรจะตระหนักถึงอะไรจากเรื่องนี้บ้างคะ
อืม มีหลายประเด็นให้คิดเลยครับ อย่างแรกเลยคือ ธรรมชาติของคริปโตเอง ที่มันโอนย้ายข้ามประเทศได้เร็วมาก แล้วก็ดูเหมือนจะปกปิดตัวตนได้ดี
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ออกแบบมาเพื่อความเป็นส่วนตัวก็จริง แต่มันก็กลายเป็นดาบสองคม ที่เปิดช่องให้อาชญากรรมข้ามชาติที่รุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นได้ แล้วพอเกิดเรื่องการตามยึดทรัพย์คืนเนี่ย มันก็ยากซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลยครับ ทั้งทางเทคนิคและกฎหมายระหว่างประเทศด้วย
หมายความว่าพอเป็นสินทรัพย์ดิจิทัล การตามรอยหรืออายัดมันยากกว่าทรัพย์สินแบบเดิมๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ รูปแบบอาชญากรรมที่เกี่ยวกับคริปโตเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปยังไงคะ
คือจากเดิมที่เราอาจจะเห็นการแฮ็กระบบหรือหลอกลวงออนไลน์เป็นหลัก ตอนนี้มันเริ่มมีการมุ่งเป้าไปที่ตัวบุคคลเลยครับ คนที่ถือครองสินทรัพย์เนี่ยใช้ความรุนแรงในโลกจริง ๆ เพื่อบังคับเอาสินทรัพย์ดิจิทัลไป
เหมือนกับว่าถ้ามีคนรู้ว่าใครถือคริปโตเยอะๆ ก็อาจจะตกเป็นเป้าหมายของการก่อเหตุแบบนี้ได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ มันตอกย้ำความจริงเลยว่าโลกคริปโตเนี่ย ถึงแม้มันจะให้โอกาสให้เรื่องอิสรภาพทางการเงินแบบใหม่ๆนะครับ แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่จับต้องได้จริง ๆ ในชีวิตเลย
อืม ไม่ใช่แค่เรื่องราคาผันผวนในตลาดที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่นั้น แต่มันเป็นความเสี่ยงต่อชีวิต ต่อความปลอดภัยจริง ๆ ถ้าข้อมูลการถือครองทรัพย์สินของเรามันเป็นที่รับรู้ในวงกว้าง หรือเปิดเผยมากเกินไป
ถ้าอย่างนั้นสรุปได้เลยว่าคดีของ Roman Novak นี่เป็นเหมือนอุทาหรณ์ราคาแพงเลยนะคะ เตือนให้เห็นถึงอันตรายที่มันแฝงอยู่ในโลกคริปโตจริง ๆ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องความเสี่ยงด้านการลงทุนแล้ว แต่เป็นภัยต่อชีวิตเลย โดยเฉพาะถ้าข้อมูลรั่วไหล หรือเราแสดงตัวตนเชื่อมโยงกับความมั่งคั่งนั้นมากไป
ครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา ก็ชี้ไปทางนั้นเลยครับว่า ปัญหาจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีคริปโตเพียวๆนะครับ แต่อยู่ที่การจัดการข้อมูลส่วนตัว การเปิดเผยว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างในโลกออนไลน์ หรือในสังคม ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นการชี้เป้าให้พวกอาชญากรโดยไม่รู้ตัวครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง การรักษาความเป็นส่วนตัวให้เหมาะสมเนี่ยสำคัญมากๆครับสำหรับคนที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัล
เป็นประเด็นที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีทางการเงินมันไปเร็วมาก เปิดโอกาสใหม่ ๆ ให้เราเยอะแยะเลยคำถามสำคัญก็คือเราจะหาสมดุลได้อย่างไรคะ ระหว่างการใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมพวกนี้ กับการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ๆ ที่บางทีมันมองไม่เห็น แต่กลับร้ายแรงถึงชีวิตได้ เป็นคำถามที่ต้องฝากไว้ให้คิดกันต่อนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ